อนกับ อาจารย์สมพงศ์ก็ไม่ใส่ใจอาจารย์เจ้าวาดก็ไม่ใส่ใจ อาจารย์มาทำ นี่ปลูกอะไรนี่ตอนเนี้ย
ตัวนี้ซีรูเรียมหน่อยข้างหน้า แล้วก็
สีเรียมเหรอ
ไอ้นี่มันหมดไอ้นี่มันหมด
เป็นไงซีโรเรียมอ่ะ ไหนซีโรเรียม
นี่ไอ้เนี่ยถั่วเนี่ย ถั่วบราซิล
อ๋อ
ที่อาจารย์สมพงศ์อยากได้จะไปให้มันบุกหญ้าหน่อยหญ้าที่ไม่ต้องการนะมันสู้ได้นะอาจารย์ผมถึงตัดสินใจเอาซีรูเรียมไง
อ่า อ๋อ อืม
อ่าแล้วที่ erosion ที่ slope steep slope ชันๆอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยอยู่ได้ สู้ได้
ไอ้นี่โอ้โหอันนี้
อันนี้
อันนี้มาไปเห็นที่
ต้อยติ่ง ม่วง
ไอ้นี่
ฮะต้อยติ่งม่วง
อ๋อเรียกใต้ติ่ง
เราก็ถึงแฟนเอามาเอามาพันกว่าต้นในปลูกของนู้นได้ของนี้ได้
เอามาจะปลูกขุดดินให้ดู ฉะนั้นขุดเป็นนะ นี่ปลูกห่างไหนอ่ะ
อ่างคืบหนึ่ง
จากไหน
จาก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 เนี้ยจากนี่ไปคืบหนึ่งอ่าคืบหนึ่งอ่า
จากนี้มานี้ คืบหนึ่ง
ประมาณนั้น
แล้วตัวระหว่าง
อ่า นั่นแหละ อ่า ไม่ต้องลึกมากเดี๋ยวเสียซีเรียมบังนะ อาจารย์เอายาวเลยก็ได้เพราะผมนั่นยาว
ทำไม
ยาวเนี่ยครับยาวเนี่ยยาวยาวเป็นร่องเลยแล้วเดี๋ยวผมเอาซีเรียมวางในร่องแล้วก็กบวางในร่องแล้วกบพิงมันนะครับ
อ๋อปลูกร่อง
เพราะว่ามันต้นมันไม่แข็งแรงนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เดี๋ยวดูคนให้กำลังใจเลยยิ้ม
โอ้ แจ๋วนี่โอ้
คนให้กำลังใจ
นี่ นี่
นี่ดูคนให้กำลังใจเลยยิ้มให้กำลังใจอยู่เนี่ย
นี่ของจริงของจริง ไม่ใช่ของเล่นของจริงของจริง
นี่ของจริงนะ จะไม่เสียทีลูกชาวนานะ
นี่ดูกองเชียร์ยืนดูดูกันอยู่เนี่ย
อ่า
แล้วอันนี้ไปไหน
เดี๋ยวแถวแถวมันเฉียงอาจารย์
เฉียงเหรอ
นี่ได้เลยได้เลยได้เลยเอาแล้วครับเอาดินเม็ดเล็กๆไว้ไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกบมันเอาละครับ ผมก็เอาวางมันเนี่ย
นี่
วาง วางนี้แล้วก็เดี๋ยวกบเดี๋ยวแต่ว่าต้องเอาไอ้กระถางออก
อืม ต่อไปทุกครั้งอาจารย์เนี่ยมาแล้วโทรอาจารย์จำพงศ์
เอออยู่ที่วัดยังไม่คุยการเมืองการเมือง ไม่คุยไม่คุยการเมืองเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุย
วันที่สิบเก้า
คุยธรรมะก่อน
ก็ต้องมาที่บ้านรองผู้ว่าเล่นรองผู้ว่าเลย